วันนี้ก็ มา เที่ยว ลงเล่นน้ำทะเลตัวดำๆเลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้ก็ สู้ๆกันต่อนะคะ เจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อ
และเดี๋ยวลงมา นั่นแหละ
คนจีนที่ว่าอาจารย์ ลง กินยังไงเนาะทีนี้ แล้วก็อะไรที่ว่าเป็นชาบูหมาล่าเหรอหรือว่าอะไรไปกินมาหมาล่าสายพานแพนด้าอร่อยอยู่นะ